ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจหรือว่ากดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับผมอ่าผมก็จะทิ้งลิงก์ของเพจผมเนี่ยไว้ที่ใต้คลิปทุกๆคลิปเลยนะก็จะมี stream ให้ดูด้วยนะครับผมนี่ก็อย่าลืมไปดู stream ผมด้วยนะตอนนี้ผมกำลัง stream อยู่ที่เพจของผมด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมเข้าไปแวะชมหรือว่าไปกดถูกใจติดตามเพจให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tenji สี่สี่สอง กันนะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งที่น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผมที่กำลังอยากจะเล่น พับ จี หรือว่า Free Fire ในคอมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดโปรแกรม Gameloop นะครับผมเป็นโปรแกรมที่เอาไว้รองรับหรือว่าเอาไว้โหลดโปรแกรมโหลดพวกเกม พับ จี หรือว่า Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆลงในคอมนะครับผมอ่าเราเอาไว้เล่นนะนี่นะครับผมหน้าตาของโปรแกรมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าเกมก็จะมีเยอะแยะเลยมีทั้ง Free Fire เกมอื่นด้วยนะครับผม พับ จี ก็มีนะ ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องไปดาวน์โหลดตัวแอปหรือว่าตัวโปรแกรมมันมาก่อนนะครับผมซึ่งผมได้หาลิงก์สำหรับโหลดโปรแกรมตัวนี้ไว้แล้วนะครับผมอ่าผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ให้ทุกคนกดลิงก์ของผมแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมเมื่อกดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าหน้าเว็บไซต์ของมันนะคือต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่า ลิงก์ในการดาวน์โหลดนะครับผมหรือว่าเว็บไซต์ในการดาวน์โหลดโปรแกรม Gameloop นะครับผมมันมีเยอะแยะเลยนะเออมีหลายเว็บเลยแหละหลายเวอร์ชันด้วยล่ะเออแต่ที่ผมไปลองทำมาดูนะครับผมคือคือลองไปโหลดมาเล่นดูคือรู้สึกว่าโปรแกรมอื่นมันเล่นไม่ได้นะครับผมหรือว่ามันโหลดไม่ได้นะมันติดตั้งไม่ได้อะไรประมาณนี้นี่นะครับผมผมก็เลยไปหามาเรื่อยๆจนมาเจอเว็บนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเว็บนี้มันโหลดแล้วมันเล่นได้ผมก็เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนนะครับผมอ่าคือคลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบว่ามาสอนวิธีการลงโปรแกรมแบบละเอียดนะครับผมเพราะผมก็คิดว่ามันน่าจะทำได้ง่ายๆอยู่นะครับผมก็อยากให้ทุกคน ดาวน์โหลดแค่ลิงก์แล้วก็ลองเอาไปติดตั้งกันเองนะครับผมส่วนผมก็จะแนะนำไปคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมแต่ผมจะไม่กดนะเพราะผมมีอยู่แล้วนะครับผมตัวโปรแกรมนี้นะก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดแล้วก็ไปติดตั้งกันได้เลยนะครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมหรือว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นโปรแกรมเป็นแบบนี้มานะครับผมนะลักษณะแบบนี้นะครับผม Gameloop ของเรานะ ก็เป็นโปรแกรมแบบนี้นะครับผมกลมๆนี่นะก็ให้เรากดเข้าไปในโปรแกรมเลยนะครับผมโอเคครับผมมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผมสำหรับโปรแกรม Gameloop นะครับผมก็จะมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอ่ะเกมพวกนี้ส่วนมากจะเป็นเกมในมือถือนะครับผมนี่นะก็จะมีทั้ง Free Fire นะครับผม พับ จี ก็มีนะครับผม พับ จี อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวลองพิมพ์ดูก่อน อ่านี่นะครับผม พับ จี ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็ต้องกดดาวน์โหลดก่อนนะเออคือต้องดาวน์โหลดตัวเกมในนี้ก่อนนะครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็มาที่ เกมของฉันนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะอ่าเราก็กดเริ่มเกมเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเกมนะครับผมผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าก่อนนะครับผมซึ่งผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับผมอ่ะแต่ว่าผมจะทำอีกรอบเพราะว่ารู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะมาทำอะไรเกี่ยวกับพวก พับ จี ในคอมแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะบอกสักครั้งหรือว่าบอกอีกรอบนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะหรือว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปเก่าผมนะครับผมอ่ะโอเคผมก็ให้ทุกคนกดมาที่สามขีดนะครับผม แล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับโอเคครับผมเมื่อกดสามขีดแล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมก็ต้องมาเปลี่ยนภาษากันตรงนี้นะอ่ะ โอเคผมกดเลือกภาษาไทยนะครับผมอ่าเมื่อเราเปลี่ยนภาษาเสร็จแล้วก็รีเซ็ตระบบใหม่นะครับผมก็คือออกแล้วเข้าใหม่นั่นแหละเมื่อเราออกแล้วเข้าใหม่เสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นภาษาไทยนะก็ให้เรามาที่อันแรกนะครับผมพื้นฐานนะก็กดติ๊กทั้งสามอันนะครับผมนี่นะตามผมเลยนะครับผมอ่ะ ส่วนพวกนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผมแล้วก็อันที่สองก็คือระบบนะครับผมคือในคลิปแรกผมจะให้ทุกคนติ๊กตรงนี้นะครับผมแต่ผมยังรู้สึกว่ามันยังเล่นได้แต่ว่ามันก็ยังกระตุกอยู่นะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันยังไม่โอเคก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนมาติ๊กตรงนี้นะครับผมอ่ะ นี่นะครับผมพวกนี้มันก็จะได้เล่นได้ลื่นๆขึ้นนะครับผมส่วนไอ้ค่าพวกนี้ก็ติ๊กตามผมเลยนะครับผมอ่ะส่วนความละเอียดหรือว่าค่าพวกนี้ก็เดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆนะก็ความละเอียดก็ให้ตั้งค่าเป็นปิดนะครับผมหน่วยความจำนะครับผมก็ให้เราตั้งสูงสุดไปเลยนะครับผมอ่ะที่จริงมันให้เต็มที่ได้แค่แปดกิกนะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีแรมเกินแปดกิกก็ลงได้นะครับผมก็เอาสูงสุดไปเลยนะครับผม ซี พี ยู ก็ให้เราตั้งเป็นสูงสุดนะครับผมแปดนะความละเอียดนะครับผมตัวนี้มันแล้วแต่หน้าจอของคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนะครับผมก็ให้เราตั้งแล้วแต่ตัวเองเลยนะครับผมส่วน ดี พี ยู นะครับผมก็ให้เราตั้งเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมอ่ะค่าพวกนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับผมก็มาที่เกมนะครับผมโอเคครับผมตอนที่ผมทำคลิปแรกๆนะครับผมเกี่ยวกับการตั้งค่า พับจี ในคอมนะผมจะแนะนำให้ตั้งตรงนี้นะครับผมคือ สอง เค ตัวนี้นะครับผม Full เอช ดี นะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำอีกครั้งนะครับผมให้เรามาตั้งตรงอันที่สองก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผมอ่าตัวนี้น่าจะโอเคกว่าแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับผมส่วนการแสดงผลก็ให้เราเป็น เอช ดี ไปเลยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตั้งค่าของ Gameloop นะครับผมก็ให้เรากดบันทึกได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วก็รีเซ็ตระบบอีกครั้งก็ได้นะครับผมผมแนะนำให้รีเซ็ตไปนะครับผมแล้วก็เข้าเกมกันเลยนะครับผมโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาในหน้าเกมแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะก็ส่วนวิธีการตั้งค่ากราฟิกหรือว่าวิธีการตั้งค่าปุ่มยังไงผมก็ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับผมผมอาจจะไม่ได้มาพูดในคลิปนี้นะก็ให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับผมผมทำไว้หมดแล้วนะครับผมวิธีการตั้งค่าปุ่มต่างๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับผมปุ่มของผมนะนี่นะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมปุ่มที่ผมตั้งค่าเอาไว้แล้วนะครับผมส่วนใครที่ไม่รู้วิธีการตั้งค่าก็เข้าไปดูได้นะครับผมในคลิปย้อนหลังผมนะครับผม นี่นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนกราฟิกก็เหมือนเดิมนะครับผมลองไปดูในคลิปของผมนะ นี่นะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนพวกอะไรต่างๆก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันไปนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดโปรแกรม Gameloop นะครับผมคือก็อาจจะไม่ได้สอนแบบเต็มๆนะก็อาจจะมาแค่แจกลิงก์นะครับผมหรือว่าแจกลิงก์ดาวน์โหลดเฉยๆนะครับผมสำหรับดาวน์โหลดโปรแกรม Gameloop นะครับผมเอาไว้เล่นในเกมต่างๆนะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีก่อนนะครับไปละก็อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจหรือว่ากดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับผมอ่าผมก็จะทิ้งลิงก์ของเพจผมเนี่ยไว้ที่ใต้คลิปทุกๆคลิปเลยนะก็จะมี stream ให้ดูด้วยนะครับผมนี่ก็อย่าลืมไปดู stream ผมด้วยนะตอนนี้ผมกำลัง stream อยู่ที่เพจของผมด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมเข้าไปแวะชมหรือว่าไปกดถูกใจติดตามเพจให้ด้วยนะครับผม